ปูตินจะไม่ยุติสงครามภายใต้แรงกดดันจากตะวันตกและเชื่อว่ารัสเซียที่รอดมาจากการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงจากตะวันตกจะสามารถอดทนผ่านความยากลำบากทางเศรษฐกิจนี้ไปได้รวมถึงการข่มขู่ 50 วันจากทรัมป์ที่จะตั้งภาษีกับผู้ซื้อน้ำมันรัสเซีย มาครงนำทัพยุโรปหักทรัมป์เยอรมันร่วมต้านยุโรปจ่ายย้ำผลิตอาวุธซื้อขายกันเองไม่ง้ออเมริกา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้ล่วงเลยเข้าวันที่3แล้วนะครับหลังจากการประกาศให้เวลา50วันนี่แหละครับในการที่รัสเซียจะโจมตียูเครนต่อไปก่อนที่ทรัมป์นี่แหละครับจะประกาศเรื่องมาตรการภาษีนะครับถ้าเผื่อปูตินนั้นยังไม่ยุติสงคราม50วันซึ่งจะครบกำหนดในวันที่2กันยายนที่จะถึงนี่แหละครับเมื่อวานนี้นะครับรัสเซียมีการโจมตีด้วยโดรนนะครับจำนวน401ลำและก็ขีปนาวุธอิสคันเดอร์นะครับเข้าไปในดินแดนของยูเครนซึ่งดูเหมือนว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ12รายตอบโต้ นะครับการที่ทรัมป์เนี่ยแหละครับกำหนดเส้นตายวันที่2นะครับซึ่งยูเครนก็ถูกโจมตีจากรัสเซียโดยที่ไม่ลดละท่านผู้ฟังครับคาดหมายกันนะครับว่าเวลาที่เหลือนี่แหละครับ รัสเซียนั้นจะระดมกำลังทหารทั้งทางบกทางภาคพื้นดินกองทัพโดรนและจะรวมถึงการโจมตีจากทางอากาศนี่แหละครับเพิ่มมากขึ้น หลังจากการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ของทรัมป์และปูตินนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่าปูตินนั้นขอเวลา60วันในการที่จะโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วค่อยเจรจากันต่อไปและทรัมป์นั้นดูเหมือนว่าให้เวลา50วันตามที่ร้องขอมีรายงานภาพถ่ายดาวเทียมจากสนามบินแองเกล2ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียกำลังระดมเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นี่แหละครับจำนวนมากมาเต็มสนามบินเตรียมโจมตียูเครนครั้งต่อไปซึ่งคาดหมายนี่แหละครับมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับภาพถ่ายดาวเทียมของฐานทัพอากาศแองเกล2ณวันที่16กรกฎาคมเวลา 8:17 น.ตามเวลามาตรฐาน UTC นี่แหละครับฐานทัพอากาศแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเครื่องบินตู 95MS จำนวนปัจจุบัน3ลำนะครับมีตู 160 แบ็กแจ็ค2ลำ อิล 76 78 1ลำมีซู 34นะครับจำนวน4ลำนั่นหมายความว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียระดมเครื่องบินเข้ามายังจุดยุทธศาสตร์เตรียมพร้อมที่จะโจมตียูเครนอีกครั้งในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยครับเครื่องบินตู 95MS จำนวน2ลำมันบินมาจากสนามบินยูเครนกาซึ่งก็จะอยู่ทางด้านตะวันออกไกล ไปหลบภัยอยู่ที่โน่นแหละครับตอนนี้บินมาที่สนามบินแองเกล 2 จำนวน 2 ลำและเตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งนะครับอุปกรณ์สำหรับโจมตียูเครนต่อไปโดยเฉพาะขีปนาวุธ KH-101 นี่แหละครับซึ่งเป็นอาวุธคู่กายของตู 95MS และก็ตู 160 ซึ่งอาจจะขึ้นบินพร้อมกันในการโจมตี ที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับมาดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งยูเครนกันบ้างนะครับภายหลังการหารือเรื่องการสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนโดยผู้นำนาโต้นี่แหละครับมาร์คุส รุตเต้นะครับและทรัมป์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยมีรายงานนะครับว่า 6 ชาติร่ำรวยสมาชิกนาโต้ซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยฟินแลนด์เดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์และก็แคนาดานี่แหละครับต้องการเข้าร่วมในการแผนการซื้ออาวุธครั้งนี้ความร่วมมือครั้งใหม่นี้นะครับมันเกิดขึ้นภายหลังที่ทรัมป์ได้พูดคุยกับเลขาธิการนาโต้ถึงแผนการความร่วมมือของจีนและรัสเซียนะครับและดูเหมือนว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะครับจะเพิ่งตระหนักถึงความทะเยอทะยานของปูตินนะครับในการที่จะยึดดินแดนตามที่ต้องการและอาจขยายดินแดนไปไกลเกินกว่า4แคว้นที่ยึดครองอยู่ในปัจจุบันซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นี่แหละครับทรัมป์มองเห็นและตาสว่างมากขึ้นนี่แหละครับหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับ รุตเต้นะครับเลขาธิการนาโต้เมื่อในช่วงของการประชุมชาติผู้นำนาโต้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเลขาธิการนาโต้นี่แหละครับได้เคยรายงานนะครับพูดคุยกับทรัมป์นะครับว่าจีนอาจจะบุกไต้หวันขณะเดียวกันจีนอาจจะร้องขอให้รัสเซียโจมตียุโรปเพื่อให้ยุโรปนะครับภาวะผวังรวมถึงอเมริกาเนี่ยแหละครับอาจจะไม่มีเวลาไปช่วยในพื้นที่แปซิฟิกโดยเฉพาะกรณีที่จีนถ้าเผื่อยึดไต้หวันนี่แหละครับดูเหมือนว่าแผนการนี้นี่แหละครับมันอาจเกิดขึ้นได้จริงถ้าเผื่อทางฝั่งของอเมริกาตะวันตกไม่มีการเตรียมการ ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานจากแหล่งข่าวรัสเซีย3คนที่ใกล้ชิดกับวังเครมลินระบุนะครับว่าปูตินนั้นจะไม่ยุติสงครามภายใต้แรงกดดันจากตะวันตกและเชื่อว่ารัสเซียนั้นจะรอด และเชื่อว่าการที่รัสเซียรอดมาจากการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงจากตะวันตกและสามารถอดทนผ่านความยากลำบากทางเศรษฐกิจนี้ไปได้รวมถึงการข่มขู่50 วันเมื่อวันจันทร์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับรัสเซียก็จะสามารถฝ่าเศรษฐกิจฝ่าการแซงชั่นฝ่าการกดดันครั้งนี้ไปได้เหมือนกันท่ามกลางการที่ทรัมป์นี่แหละครับขู่ว่าจะตั้งภาษีกับชาติที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดยเฉพาะจีนกับ อินเดียนี่แหละครับเป็น2ชาติที่ดูเหมือนว่าเป็นผู้สนับสนุนเรื่องน้ำมันรัสเซียในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวของปูตินในการที่จะมีความทะเยอทะยานมากกว่า4แคว้นของยูเครนนี่แหละครับมันทำให้ทรัมป์นี่แหละครับต้องถามกับผู้นำยูเครนว่าจะโจมตีกรุงมอสโกได้หรือไม่ถ้าเผื่อส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไปให้โดยทรัมป์ถามวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ในการพูดคุยโทรศัพท์ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมาเขาถามเซเลนสกี้นะครับว่าคุณสามารถโจมตี กรุงมอสโกได้หรือไม่คุณสามารถโจมตีเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้หรือไม่ซึ่งเซเลนสกี้ก็ตอบว่าแน่นอนที่สุดหากคุณส่งอาวุธมาให้เราเราสามารถโจมตีได้ มันก็เลยกลายเป็นข่าวที่ฮือฮาทางหน้าสื่อโซเชียลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับภายหลังก่อนหน้านี้มันก็มีคลิปเสียงของทรัมป์นี่แหละครับที่ขู่ว่าจะโจมตีกรุงมอสโกถ้าเผื่อรัสเซียยังไม่หยุดลุกรานยูเครนรวมถึงมีรายงาน คำเสียงของทรัมป์นี่แหละครับขู่ว่าจะโจมตีกรุงปักกิ่งด้วยถ้าเผื่อว่าจีนนี่แหละครับบุกยึดไต้หวันมันก็เลยกลายเป็นว่าคลิปเสียงของทรัมป์ที่เกิดขึ้นทั้งคลิปจริงนะครับและก็คลิปที่ปล่อยออกไปนี่แหละครับมันมีสัญญาณที่อเมริกานี่แหละครับพร้อมจะรุกรานโจมตีทั้งกรุงมอสโกและกรุงปักกิ่งกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของสองชาติตอนนี้รัสเซียจีนตอนนี้มันก็เลยมีรายงานข่าวมีการกระชับสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมากขึ้นจากการประชุมที่ปักกิ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศลาฟลอฟนี่แหละครับไปร่วมในการประชุมความมั่นคงที่ปักกิ่งซึ่งแสดงความ แนบแน่นในสัมพันธ์ที่ผู้นำจีนนั้นก็ขู่ฝากทรัมป์มาด้วยนะครับว่าถ้าเผื่ออเมริกาเนี่ยนะครับยังไม่ลดละความพยายามที่จะโจมตีชาติที่เป็นพันธมิตรของจีนนั้นเขาบอกว่าอเมริกานั้นอาจจะล่มสลายอันนี้กลายเป็นคำขู่จากสีเจิ้นผิงซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับแต่ดูเหมือนว่าภายหลังการแถลงข่าวของทรัมป์และเลขาธิการนาโต้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันมีหลายชาติในยุโรปนี่แหละครับไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าอาจจะต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลสนับสนุนยูเครนโดยอาจเป็นการซื้ออาวุธจากสหรัฐนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ฝรั่งเศสฮังการีอิตาลีนี่แหละครับสาธารณเช็กรวมถึงเยอรมันนี่แหละครับปฏิเสธที่จะซื้ออาวุธจากอเมริกาแล้วส่งไปให้ยูเครนโดยมีรายงานนะครับว่าอิตาลีนี่นะครับจะไม่ซื้ออาวุธให้ยูเครนภายใต้โครงการริเริ่มของอเมริกาซึ่งเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของอิตาลีระบุนะครับว่างบประมาณทางทหารของอิตาลีนั้นไม่สามารถสนับสนุนปฏิบัติการดังกล่าวได้ขณะที่ฝรั่งเศสนี่แหละครับปฏิเสธที่จะเข้าร่วมโครงการซื้ออาวุธให้กับยูเครนของอเมริกา โดยสื่ออย่าง Politico อ้างจากเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสนะครับว่ามาครงกำลังผลักดันอาวุธที่ผลิตในยุโรปอย่างจริงจังแทนที่จะพึ่งพาสหรัฐอย่างเดียวฝรั่งเศสกำลังพยายามแทนที่อาวุธของอเมริกาด้วยอาวุธของตนเองในขณะเดียวกันนี่แหละครับทรัมป์นั้นก็ต้องการให้เยอรมนีนั้นซื้อระบบแพทริออตนะครับ5ระบบให้กับยูเครนแทนที่จะเป็น2ระบบตามที่เยอรมนีเสนออยู่งบประมาณสำหรับระบบป้องกันเดิมนี่แหละครับมันยังอยู่ระหว่างการพิจารณาขณะที่เยอรมันตอนนี้สามารถส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตได้เพียง2ระบบเท่านั้นดูเหมือนว่าเยอรมันก็กลายเป็นอีกชาติหนึ่งนี่แหละครับที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการที่ต้องเอาเงินยุโรปไปซื้ออาวุธอเมริกาส่งให้ยูเครนแทนที่จะนำเงินของยุโรปนี่แหละครับผลิตอาวุธยุโรปเองซื้อ
But we will have full
อาวุธในยุโรปเองแล้วก็ส่งให้ยูเครนซึ่งดูเหมือน
access into Indonesia.
ว่า
And we have a couple of those deals that are going to be announced.
มันจะสร้างงาน สร้างประโยชน์ให้กับ
India basically is
ยุโรปมากกว่าแทนที่จะ สร้างประโยชน์ให้
working along that same line.
กับอเมริกาเพียงฝ่ายเดียว
We're going to have access into India. And you have to understand, we had no access into any of these countries.
มันก็เลย กลายเป็นว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละ ครับมันอาจจะมีเพียง
Our people couldn't go in.
ชาติร่ำรวย6ชาติเท่านั้นที่เรากล่าวนาม
And now we're getting access because of what we're doing with the tariffs.
มาแล้วนี่แหละครับ เห็น พ้องตามความต้องการของทรัมป์เพราะว่าประเทศต่างๆเหล่านี้นี่
So they're paying 19% and we are not paying
แหละครับมันอาจจะได้รับผลกระทบ
anything.
ก่อนเพื่อนนะครับถ้าเผื่อรัสเซียบุกยุโรปขึ้นมาจริงๆเป็นชาติแรกๆมันก็จะเป็นประเทศความร่ำรวยที่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวียนี่แหละครับเป็นด้านหลักเพราะว่าจะได้รับความเดือดร้อนก่อนใครถ้าเผื่อรัสเซียบุกยึดยุโรปจริงๆ ท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่าการที่ทรัมป์เพิ่มแรงกดดันต่อมอสโกนี่ครับหลักส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากความไม่พอใจที่รัสเซียโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีการเจรจาทางโทรศัพท์แต่เพียงหยุดพูดคุยนี่แหละครับ ปูตินก็สั่งให้ทหารนี่แหละครับโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องท่านผู้ฟังครับแหล่งข่าวระบุนะครับว่าทรัมป์เชื่อว่าจะชนะรัสเซียด้วยเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าและกองทัพที่แข็งแกร่งกว่ารัสเซียตอบโต้คำขาดของทรัมป์โดยรองรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ลาฟรอฟเนี่ยครับระบุนะครับว่าแนวทางนี้นี่นะครับยอมรับไม่ได้และเรียกร้องให้อเมริกานาโต้เคารพผลประโยชน์ของรัสเซียรัสเซียพร้อมจะเจรจาด้วยความเคารพซึ่งกันและกันเพื่อยุติความขัดแย้งแต่ยืนยันจะบรรลุเป้าหมายของปฏิบัติการทางทหารไม่ว่าจะเป็นการด้วยการทูตหรือว่าทางใช้กำลังทางทหารนั่นก็คือรัสเซียกำหนดเป้าหมายชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องยึดยูเครนให้ได้ซึ่งจึงจะยอมเจรจานั่นหมายความว่าทั้งสองฝ่ายนี่เลยครับมันก็คงจะยังสู้รบกันต่อไปถ้าเผื่อเป้าหมายของแต่ละฝ่ายนั้นยังยืนยันอยู่ที่จุดเดิม ท่านผู้ฟังครับหันมาดูความเคลื่อนไหวของการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนในค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับมีรายงานนะครับว่ายูเครนนั้นมีการขึ้นบินของโดรนโจมตีจำนวนมากกระจัดกระจายไปโจมตีในหลายพื้นที่ต่างๆของรัสเซียรายงานนะครับว่ามีรายงานว่าเครื่องบินโจมตีซู 24 เนี่ยครับของกองทัพอากาศยูเครนตอนนี้กำลังยิงขีปนาวุธล่อนสตอมชาโดไปยังเป้าหมายทางทหารของรัสเซียในภูมิภาคเคิร์ดซึ่งขณะนี้นี่นะครับมีฝูงโดรนจำนวนมากกำลังบินผ่าน ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่ากรุงมอสโกในขณะนี้นี่นะครับมันอยู่ภายใต้การเตือนภัยจากโดรนมีรายงานการระเบิดทางตะวันตกเฉียงใต้ของภูมิภาคมอสโกซึ่งอาจจะเป็นการระเบิดจากโดรนหรือว่าการสกัดกั้นด้วยโดรนนะครับดูเหมือนว่ากรุงมอสโกคืนนี้จะเป็นอีกคืนหนึ่งที่วุ่นวายนอกจากการโจมตีด้วยโดรนที่อาจเกิดขึ้นมันยังมีน้ำท่วมนี่นะครับจากสภาพอากาศอันเลวร้ายกลุ่มอาชญากรก็ยังออกมาต่อสู้กันเองโดยใช้ระเบิดเพลิงดอกไม้ไฟและก็วัตถุไวไฟอื่นๆที่คล้ายคลึงกันนี่นะครับโจมตีตอบโต้กันไปกันมานั่นก็เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกนอกจากนี้มันยังมีรายงานนะครับว่าขณะนี้นี่นะครับโดรนพลีชีพของยูเครนกำลังโจมตีฐานทัพอากาศฐานทัพทางทหารรัสเซียที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรไครเมียและยังมีการประกาศเตือนภัยการโจมตีทางอากาศในเขตเคิร์ดอีกด้วยท่านผู้ฟังครับตามรายงานของผู้สังเกตการข่าวชาวรัสเซียผ่านสื่อโซเชียลนี่เลยครับมีรายงานนะครับว่ากองกำลังยูเครนได้ยิงขีปนาวุธนะครับประเภทเนปจูนไปยังพื้นที่ไครเมียอีกด้วยเพราะนั้นและตอนนี้เนี่ยครับโดรนจำนวนหนึ่งก็เดินทางไปถึงเป้าหมายและโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญต่างๆของรัสเซียตามที่กำหนดไว้แล้วคาดหมายกันนะครับว่าเวลาประมาณ 13 นาฬิกานี่เลยครับตามเวลาประเทศไทยความเสียหายส่วนใหญ่นี่เลยครับมันก็จะถูกเริ่มมีรายงานมากขึ้นทั้งทางสื่อโซเชียลและทางสื่อกระแสหลักนี่เลยครับซึ่งเราจะนำเสนอรายละเอียดความเสียหายที่เกิดขึ้นในการโจมตีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ในคลิปต่อๆไปเลยครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในคลิปหน้าต่อจากนี้ไปนี่แหละครับท่านผู้ชม
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ